สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตรทอต่ออีกแล้วเนาะเกษตรทอต่อกับเป็นคนอำเภอหนองบัวระวีครับจังหวัดชัยภูมิแล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งบ้านเนาะครับ เอฟ ซี ทั้งกัมพูชา เอฟ ซี ทั้งสปปลาวแล้วก็ เอฟ ซี ทั้งเมียนมาเนาะครับ ที่ติดตามชมคลิปผมผ่านทางช่อง YouTube เกษตรทอต่อนะครับสำหรับมื้อนี้ที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ การเลือกซื้อถังฉีดปุ๋ยฉีดยานะครับสำหรับมือใหม่ที่ยังบ่ทันได้ซื้อถังฉีดปุ๋ยฉีดยาเนาะมื้อนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังเว้าจากประสบการณ์ที่ผมใส่เองเนาะครับว่าผมใส่แบบใดแล้วว่าถ้าให้ผมเลือกซื้อเนี่ยผมจะเลือกซื้อแบบใดนะครับ จะถังจะมีอยู่สองแบบนะครับจะเป็นถังที่ใส่เครื่องยนต์สองจังหวะนะครับแล้วก็เป็นถังที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ไปเบื้องถังที่ใส่เครื่องยนต์สองจังหวะนะครับ ส่วนมากเครื่องเครื่องพวกเนี้นะครับจะนำเข้าจากประเทศจีนนะครับนำเข้าจากประเทศจีน มันตัวเครื่องมันจะมีเผาต่อเข้ากับอันนี้เลยนะครับแกนเผาต่อเข้าเข้ากับปั๊มเลย มันจะเฮ็ดให้แรงดันน้ำแห้งครับแห้งแล้วก็ใช้งานฉีดพุ่งได้ไกลนะครับ นี่ก็คือข้อดีของเขา แต่ว่าข้อเสียของเครื่องพวกใส่น้ำมันเนี่ยข้อเสียมันหลายครับมันหลายเลย บ่ว่าที่เป็นเนี่ยนะคาบิวนะครับคาบิวถ้ามีน้ำมันตกค้างเวลาเขา สมมุติเขาใส่อาทิตย์นี้แล้วเขาไปตั้งไว้นะครับอาทิตย์หน้าเขาจะเอามาใส่นะครับมันจะสตาร์ทยาก ยากอีหลีแล้วก็ บางเที่ยอาจจะสตาร์ทบ่ติดถ้าเขาบ่ล้างถอดออกมาล้างนะครับมันจะสตาร์ทยากอีหลี นี่ก็คือข้อพิจารณาอีกข้อนึงนะครับถ้าจะเลือกซื้อเครื่องแบบนี้นะครับแต่ว่าเรื่อง การฉีดได้ไกลเนี่ยต้องยอมรับเขาอีหลีครับมันฉีดได้ไกลเพราะว่าแรงดันแรงดันน้ำมันดีเนาะ แรงดันน้ำมันดีแต่ว่าข้อเสียเนี่ยจุกจิกถ้าให้ผมเลือกซื้อนะครับผมจะบ่เอาเครื่องตัวนี้เลยครับจะบ่เอาเครื่องตัวนี้ ต่อมาจะจะเป็นเครื่อง เครื่องอันฉีดปุ๋ยที่เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่มันจะมีเดี๋ยวผมที่ไปเบิ้งข้างในว่ามันมีอย่างเนาะครับเนี่ยตัวอย่างมันมีจังซี่นะครับสำหรับถังสีฟ้าเมื่อกี้นี่ จะมีแบตอยู่หนึ่งลูกนะครับแบตหนึ่งลูก แล้วก็จะเป็นตัวปั๊มตัวน้อยๆแบบนี้ครับอีกตัวนึงนะครับอยู่ในอยู่ในถังตัวนี้เนาะ แรงดันน้ำมันจะบ่สู่ตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับตัวเครื่องแล้ว กะมันก็พอใส่ได้พอใส่ได้อยู่แต่ว่าเหมาะสำหรับการฉีดปุ๋ย ปุ๋ยพวกพืชที่ต้นน้อยๆนะครับเมื่อพืชต้นน้อยๆหรือว่าฉีดยาฆ่าหญ้าสำหรับให้มันที่มันยังน้อยอยู่จะเหมาะสมนะครับจะเหมาะสมกว่า แล้วมาเบิ่งอีกตัวนึงที่ผมดัดแปลงไส้นะครับดัดแปลงไส้เพราะว่าผมเห็นเพื่อนขายอยู่ใน อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับมันจะเป็นปั๊มปั๊มเจ็ดคู่อย่างของเพื่อนเนี่ยแหละครับที่เพื่อนเฮ็ดเฮ็ดปั๊มคู่คู่มาใส่นะครับมันจะแห้งเพราะว่าผมเอาไปลอง ของพี่อยู่เทศบาลเบิ่งแล้วว่าที่เพื่อนซื้อมานะครับ ที่เป็นปั๊มคู่เนาะมันจะบ่เป็นแบบนี้เนาะมันจะติดกันเลยเนาะปั๊มคู่มันจะแห้งดีครับแห้งดี บัดนี้พอดีผมมี ปั๊มเก่าอีกตัวนึงอยู่ในบ้านนะครับทางทางงานฉีดปุ๋ยเก่าผมก็เลย เอามาลองดัดแปลงเบิ่งนะครับเบิ่งพี่น้องผมจะดัดแปลง ดัดแปลงใส่เองนะครับเอามาพ่วงกันนะครับเอามาพ่วงกันสองตัว เอาปั๊มมาพ่วงกันสองตัวครับจะประมาณนี้เลย น้ำก็จะออกแห้งคือกันครับน้ำก็ออกแห้งคือจังของเพิ่นซื้อมาเลยคือจังปั๊มเจ็ดคู่ของเพิ่นน่ะ น้ำจะออกแห้งกันพุ่งได้ไกลคือกันครับพี่น้องอันนี้ก็คือการเอามาดัดแปลงไส้นะครับดัดแปลงไส้ กลับมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับแบบประมาณนี้ผมเอามาลองใส่กันเบิ่งก็ดีอยู่ครับ น้ำพุ่งได้แห้งดีคือกัน แต่ก็ยังก็ก็ยังแพ้ตัวเครื่องอยู่ แต่ก็ยังดีกว่าทางตัวนี้นะครับยังดีกว่าทางตัวนี้เพราะว่ามันมีเป็นปั๊มคู่ มันก็เลยแห้งกว่า ถ้า จากความรู้สึกผมนะครับจากความรู้สึกผมถ้าจะให้เลือกซื้อ ซื้อถังฉีดปุ๋ยนะครับใน ในสามตัวนี้นะครับผมจะเลือกเป็นปั๊มคู่นะครับเป็นตัวถังปั๊มคู่จะดีกว่าครับ มันจะสะดวกในการใช้งานนะครับสะดวกในการใช้งานเพราะว่า เนี่ยครับจะเป็นถังแบตสองถังเนี่ยผมจะเลือกซื้อสองถังนี่ดีกว่าเพราะว่า หนึ่งเลยก็คือ ว่าจะมีแบตก็ใส่ได้เลยนะครับก็ใส่ได้เลยมันบ่จุกจิกครับมันบ่จุกจิกคือจังถังที่เป็นน้ำมันนะครับถ้าถ้าถังที่เป็นน้ำมันเนี่ยมันจะจุกจิก เดี๋ยวกับเติมน้ำมันเดี๋ยวก็เติมสองที เดี๋ยวก็สตาร์ทบ่ติดเพราะเครื่องร้อนสตาร์ทบ่ติดนะครับ หรือว่าทิ้งไว้นานๆนะครับน้ำมันตกค้างกับสตาร์ทบ่ติดอีก ก่อนที่เอาไปใส่ก็ต้องไปเช็คครับมันเสียเวลาครับสำหรับ ปั๊มน้ำมันมันเสียเวลาว่าง่ายๆคือเสียเวลา มันบ่ทันใจผมถ้าให้ผมเลือกผมจะเลือกสองถังนี่นะครับ แต่ในอินเทอร์เน็ตมันจะมีปั๊มคู่ขายนะครับพี่น้อง ปั๊มคู่ขายเลย มันจะตกอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อยนี่นะครับปั๊มคู่พี่น้องถ้ามีถังเก่าอยู่แล้วนะครับ ไปซื้อปั๊มคู่มาใส่เลยก็ได้ครับมาถอดเปลี่ยนเลยก็ได้ มันแห้งครับแห้งดีผมลองใส่มาแล้วอันนี้ก็แห้งนะครับ ถังคู่นี้ก็แห้งแต่ว่าผมมื้อนี้ผมไม่ได้ทดลองใส่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็ มาว่าประสบการณ์เกี่ยวกับพวกถังฉีดปุ๋ยฉีดยาเนาะครับ ก็มือใหม่สำหรับมือใหม่ถ้ายังบ่ทันซื้อก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะครับพิจารณาเบิ่ง สำหรับ คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ สำหรับช่องเกษตร ทอตอก็ ขอลาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ